ชีสคือเหตุผล แหมที่ว่าผมหยิบเกมนี้มาเล่นก็เพราะว่าเห็นชื่อเกมมันน่าสนใจดีนะ แล้วก็งานอาร์ตนะ นี่ เราก็จะได้
Rat City.
เฮ้ย
Population,
เมือง หนู
too many.
มลภาวะเยอะเกินไป
I don't know why I come out here.
ฉันไม่รู้ว่าทำไมฉันถึง มาที่นี่
Smells like piss.
กลิ่นมันแย่มากเลย
My fucking toilet's.
อะไร ห้องน้ำ ร้
I gotta find a source and fix it for good.
องเรียกแล้ว ฉันต้องไปหาทรัพยากรมา เพื่อซ่อมให้มันดีขึ้น โอ้ house อ๋อ นี่คือบ้านเรา โคตรโคตรโคตรแจ่มอะงานอาร์ตแต่ว่าก็เสียเกมไม่เต็มจอ <laughs> ไปเดินเข้าบ้านก่อนครับ อ๋อ อันนี้เป็น toilet ครับ ห้องน้ำ อันนี้เป็นระเบียง ไป เราเข้าห้องน้ำก่อน อ้าว เข้าไม่ได้เหรอ โอเค งั้นออกไปหาเสบียง ไปหาอุปกรณ์นะ อันนี้เข้าท่อ น้ำเหรอ
I gotta say bye to Jimmy before I leave.
ฉันต้องพูด ฉันต้องบอกลาจิมมี่ก่อนที่ว่าฉันจะออกไปนะ จิมมี่เหรอ ใครคือจิมมี่ อ๋อ จิมมี่เนี่ยอ่ะไม่ใช่นี่แลรี่ Where is Jimmy จิมมี่อยู่ไหน ห้องน้ำเหรอ ไม่ใช่ จิมมี่ไม่อยู่ในห้องน้ำ อันนี้แต่ว่าอันนี้มีแลรี่อยู่ครับ สวัสดีแล รี่
Oh, hi, Chef. Toilet's clogged again?
โอ้ไงเชฟ จะไปห้องน้ำแล้วเห รอ
You guessed it. Third time this week.
ใช่ รอบที่3ของสัปดาห์แล้วเนี่ย
Oh, shit. Tough luck.
โอ้ โชคดี อ๋อ อันนี้เป็นทางออกไป street เหรอ ไหนคือจิมมี่ คุณใช่จิมมี่หรือเปล่า อ้าวไม่ใช่ อันนี้ ชาแมน
The government is shrinking non-government organizations again.
โอ้ รัฐบาลนี่มัน
They're gonna be tiny.
ปลาแปลไม่ออก พวกมันจะต้องตัวเล็กอะไรอ่ะ <laughs> แปลไม่ออก <laughs> อันนี้เบอร์รี่เบอร์รี่
Smoking cigarettes.
ไม่ เรากำลังสูบบุหรี่ <laughs> เฮ้ย ชอบอ่ะ
We got this unbelievably fat blunt from the sky. Can you believe it?
เราได้ไอ้ไม้นี่มาจากบนท้องฟ้านายเชื่อป่ะ <laughs> ส่วนนี้อะไรเนี่ย ทำไมดูฮาดีจัง ไม่มี น่าจะหมดแล้วแหละตรงนี้นะ หรูใช่ไหมเนี่ย แล้วนี่อะไร เข้าสู่แจ๊สคลับ ไหนคือจิมมี่ นี่ไงจิมมี่ เอ้ยโยบัดดี
Wanna hear a joke?
จะได้ยินโจ๊กเปล่า มุกตลกเฮ้อ อ้าวไม่มี
Wanna hear a joke?
อ้าว ไอ้เฮ้อนี่คือโจ๊กอะ <laughs> What
Hi, Chev.
ไง เชฟ
Got you some cheese.
อยากเอาชีสเปล่าอะ
Happy birthday, dude.
Happy birthday เพื่อนเอ้ยวันนี้วันเกิดเราเห รอ
I haven't felt
อ๋อฉันไม่ได้รู้สึกว่ามีชีวิตอีกเลยตั้งแต่ฉันหย่าไปอ่ะ โอ้
Oh, sure. Don't mention it.
แน่นอน อย่าพูดถึงมันเลย นี่ไงเราได้ชีสมา เอาว่าโคตรเจ๋ง เรามาคุยกับ แจ็คจอห์นนี่เจม
I think we both know you can't afford shit.
สัน จะคิดว่าพวกเราทั้งคู่คงจะ
Get a job, chef.
ไปหางานเร็วเชฟ Get a job chef อย่างว่าไป เรากลับไปที่ท่อน้ำกันดีกว่า นะ เราจะไปหาของเพื่อที่ว่า ทำให้มันดีขึ้น มาแล้วครับ อันนี้อะไร กลับที่ street ไม่เอานะ เราเดินแบบเดินฝั่งนี้ไม่ได้ ดูเหมือนว่าท่อนี่จะต่อเข้าไปในกำแพงนะฉันควรที่จะ ไปถามคนพวกหนูที่ว่าอยู่แถวนี้ เฮ้ยชาวไชน่าทาวน์เชฟเอ้ยเชฟสวัสดีเราเชฟ
我是炒。
ฉันเป็นอันดับหนึ่งเลยนะสำหรับข้าวผัดเนี่ย
I'm not hungry.
ฉันไม่หิวอ่ะ เราชื่อเชฟแฮมตัน นี่มี Silver Center เฮ้ยสวัสดีครับ เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว อ๋อมาคุยกับ NPC ก่อน
Headed to the strip club, huh? I heard Jimbo went there last week.
ไปที่ strip club เหรอฮะ
I got rat ate.
จะได้ยินเกี่ยวกับจัมโบ้อะที่ว่าไปเมื่ออาทิตย์ที่แล้วอะ แล้วก็โดนพวกหนู and got red rat AIDS เอาได้เอดหนูอะวะ what ยังว่า <laughs> เอาเป็นว่าเราไป Silver Center แล้วกันเนาะ โอ้โหไกลมากครับ มาเดี๋ยวเข้าเชฟมานี่เร็ว เรามาถาม เบราว์เซอร์ดีกว่านะ
You're not coming in with a fedora like that.
ได้ไม่ได้มากับเฟโดราไมส์เอ้ยไมส์ไทสัน
Can't go in the front.
เดี๋ยวเป็นว่าฉัน จะเข้าไปไม่
Have to find another way.
ได้นะจะต้องหาทางอื่น โอเค
You're not coming in.
เนี่ยเราเข้าไม่ได้ โอ้อันนี้เป็นท่อไปท่อต่อครับ โย่เราอยู่ไหนเนี่ยอ๋อเราอยู่นี่นี่อะไรอะ Little Champ
I would kill for some cheese fried rice.
จะฆ่าเพื่อเอาชีสข้าวผัด อะไรเนี่ย <laughs> ไอหนู อ๋ออันนี้เป็นประตูหลังเรามาคุยกับมิก ซีเรียสก่อน
Going down. I'm gonna need some paperwork.
จะลงไปข้างล่างเหรอฉันต้องการที่จะเห็น paperwork paperwork นี่คืออะไรวะ กระดาษอะไรเหรอ เออ paperwork มันคืออะไร Cheese fried rice หรือว่าเราต้องอ๋อเราต้องไปให้เชฟอะทำอาหารให้แล้วเราก็เอามาให้ไอ้ Little Champ มา ไปรอแป๊บหนึ่ง เชฟ ทำข้าวผัดชีสให้หน่อย
哦，新鲜的奶酪，来一碗奶酪炒饭。
โอ้ชีสสดเลยนะเนี่ยเอาชีสข้าวผัดหนึ่งอ่ะได้เลย
Thanks.
ขอบใจ <laughs> มาเอากลับไปให้ไอ้หนูตัวเมื่อกี้ ข้าวผัดชีสได้แล้วมาเลย
I would kill for some cheese fried rice. Oh, cheers.
นี่ไงชีสโอ้ my god เอา
You got me food?
อาหารมาให้อ่ะ
I look distracted now. Now's my chance to go in.
นายดู ต้องการมันนะแล้วก็ให้ฉันไปได้ละ โอ้โหโอ้โห dance
I would kill for. Oh,
He looks
dance มันเลยโอ้โหถ้าจะดีใจมากครับไป เราเข้าเลยโอ้โห แม่มี มีสาวรูด <laughs> กำลังรูดเสาอยู่ <laughs> เราเข้าไปคุยกับเธอได้ไหม
Hey, handsome.
ไงสุดหล่อ
Do you know how to get paperwork?
รู้วิธีเอา paperwork ไหม
You literally can't.
นายทำไม่ได้หรอก อ้าวพูดอย่างนี้ มีประตูลับอยู่อ่ะทางขวามือ ของท่ออ๋อทางขวามือของท่ออ่ะ
How do you know where I came from?
รู้ได้ไงว่าผมจะไปที่ไหน
I can smell a washed up uptown rat with my eyes closed.
ฉันได้กลิ่น จากหนูเมืองข้างบนน่ะ อะไรวะ เอาวะทางลับเปิดเผยแล้วไอ้นี่ <laughs> ไอ้นี่คุยไม่ได้อะเต้นอย่างเดียวนะ ก็คือประตูลับอะอยู่ข้าง ถัดจากท่อที่ว่าเรามา
How do you know where I
โคตรหนุ่มหล่อนี่ไงทางลับ เข้าไปเลยครับ โห ผมชอบงานอาร์ตอะโคตรชอบเลย โอ้โหทำไมบันไดมันลึกจังอะลงไปไกลมากเลยเนี่ย โอ้โห ไปครับลงไปข้างล่างกัน Husk Corporation โอ้
Husk Corp?
Husk Corporation เหรอ
Ah, shit. She's not gonna be happy about this.
เธอไม่มีความสุขกับไอ้นี่หรอก <laughs> อะไรอ่ะทำไมอ่ะเรามีประเด็นอะไรเหรอ ไปเข้าไปเลย ลินดาเราพบกับลินดาสวัสดีครับอาเจ๊เจ๊เป็นใคร
Oh, Chev, what are you doing here?
โอ้เชฟ มาทำอะไรที่ นี่
Talked about this.
เรากำลังคุยกับสิ่งนี้อยู่ อ้าวอันนี้ผู้ชายเหรอผู้หญิง
Oh, Linda!
โอ้ ลิน ดา
I didn't know you were gonna be here.
ไม่รู้เลยว่าเธอจะอยู่ที่ นี่
You know I work here.
นายก็รู้ว่าฉันทำงานที่ นี่
I had to come fix my pipe.
ฉันต้องมาซ่อมท่อน่ะ
Could have just called the service number. It would have been fixed by now.
แล้วคนโทรเรียกบริการนะ แล้วก็จะซ่อมให้เลย เดี๋ยวนี้
You know I'm a hard-boiled rat, Linda.
แล้วก็รู้ว่า ฉันเดือดง่ายกับไอ้หนูอ่ะลินดา you know I'm hard boy อะไร <laughs> ก็คือไม่ค่อยถูกไม่ค่อยถูกใจอ่ะไม่ค่อยถูกกับหนู
Whatever.
อะไรนะ ลืม
Whatever. Just take the elevator.
อะไรก็ตาม ใช้ลิฟต์ไปเลยได้เลยได้เลยเจ๊ โอ้โห เฮ้ยโคตรชอบอ่ะภาพโคตรน่ารักอ่ะ มาถึงแล้วเนาะ โอ้ย โอ้โห ไอ้นี่มัน อะไรวะเนี่ยหนูผู้ดีเหรอ โอ้โหกำลังโซ้ยกันอย่างเมามัน ขอไปแจมด้วยได้ปะ
I have money.
ฉันมีเงิน อ้าวอะไรอ่ะ
I
What ไอ้สกูจี้อะไรนั่นน่ะสกูจี้ money bag สกูจี้ถุงเงิน
Get rich.
เจฟเบนซวย <laughs> รวย เจฟฟี่เป็นซวยเอ้ยไอ้นี่เอลโลมักซ์
This kid,
โอ้
and why is he interrupting my meal?
ไอเด็กนี่เป็น ใคร แล้วมารบกวนมื้ออาหารฉันทำไม
Hi.
สวัสด
I'm from apartment 75D8.
ี ฉันมาจากอพาร์ตเมนต์ 758 75D8
My pipe clogged up real bad.
พอดีว่าท่อมันแย่นะ
As you can see,
น่าจะ เจ๊ง
we're chewing through it right now.
ก็อย่างที่นายเห็นพวกเรากำลังเคี้ยวกันอยู่อ่ะ
So you're fixing it?
คุณซ่อมมาได้หรือเปล่า
Yeah, your plumbing got fixed like 5 seconds ago.
แน่นอน ช่าง ประปาจะซ่อมภายใน5วิต่อมา
Let me
ฉันจะทิ้งคำแนะนำให้นายในโลกนี้นะมีคนมีหนูอยู่2ประเภทก็คือไอ้พวกที่ไม่ได้เรื่องแล้วก็ไอ้พวกที่กินอ๋อไอชิดคำนี้น่าจะแปลว่าขี้ป่ะมันจะมีไอ้พวกที่ขี้แล้วก็ไอ้พวกที่กิน
Now get lost,
แล้วตอนนี้ ก็
mouse boy.
หลงทางกับแม่ป่วย What
Now get lost.
อ้าวก็คือมันไล่เรากลับใช่ป่ะ
Get rich.
ไปกลับก็ได้ป่ะอาจจะซ่อมแล้วนะเนาะครับแม่สวัสดีเจลินดาบ ทสนทนาเปลี่ยนหรือเปล่า
I called you a taxi. Go home, Chev.
ฉันจะเรียกนายฉันจะเรียกแท็กซี่ให้กลับบ้านเชฟ
Nah, I think
นะฉันคิดว่าฉันจะ เดินไปดีกว่า
I paid for the ride already.
ฉันจ่ายค่า <laughs> ฉันจ่ายค่ารถไปแล้วอ่ะ
Listen up, Linda.
ฟังนะดิน ดา
The world is your oyster,
โลกนี้ is your oyster oyster นี่แปลว่าหอยอ่ะโลกนี้เป็นหอยของเธอเป็นหอยของนายไม่ใช่ฉันฉันจะออกไป
not mine. I'm out of here.
oyster ใช่ปะ oyster มันแปลว่านี่ไงแท็กซี่สวัสดีครับอ่ะสรุป <laughs> นั่งแท็กซี่กลับบ้านนี่ไงป้ายทะเบียนแรด
Turns out it was all
ปิดมันทั้งหมดนั่นแหละบางครั้งฉันก็รู้สึกเหมือนว่าและจากนั้นมันก็จะหลุดมือฉันไปฉันเกลียดเมืองนี้ Cheese is the reason จบแล้วจบแล้วครับ What is this game แต่มันเป็นเกมแบบสื่อความหมายเหรอแล้วผมตีความไม่เก่งไงทุกคน Cheese เป็นเหตุผลเนื่องจากว่าผมตีความไม่เก่งผมก็เลยให้ChatGPT <laughs> ตีความให้นะอ่ะ ChatGPT สรุปได้ว่าไอเกมเนี้ย Cheese is the reason เนี่ยสื่อว่าแม้โลกจะซับซ้อนหรือว่าเต็มไปด้วยปัญหาแต่เราทุกคนเนี่ยล้วนมีชีสของตัวเองก็คือแบบเหตุผลบางอย่างที่ทำให้เรายังเดินต่อพยายามและลงมือทำบางสิ่งอยู่เสมอนะชีสก็คือเป้าหมายหรือรางวัลที่รออยู่นะก็คือตัวละครทุกตัวเนี่ยในเกมเนี้ยจะขับเคลื่อนด้วยเหตุผลของตัวเองนะซึ่งล้อกับชื่อเกมแล้วก็มีสังคมที่ซับซ้อนอย่างไอ้ Rat City เนี่ยที่ว่าตัวเอกเรามันพูดถึงเนี่ยก็แบบคล้ายกับสังคมมนุษย์นะที่ว่าซับซ้อนมีปัญหาแล้วก็ต้องการซ่อมแซมหรือว่าเปลี่ยนแปลง การที่ว่าเราเนี่ยเข้าไปซ่อมระบบน้ำมันก็เหมือนกับแก้ไขปัญหาหนึ่งในระบบหนึ่งของสังคม การเปลี่ยนแปลงแล้วก็เผชิญหน้ากับความไม่สมบูรณ์แบบนะ เกมพูดถึงสิ่งที่พังแล้วก็ต้องซ่อมนะ ทั้งเชิงกายภาพและก็เชิงสัญลักษณ์ ชีวิตและสังคมอาจไม่สมบูรณ์ แต่เรายังมีเหตุผลในการเดินต่อหรือซ่อมมัน และนั่นก็เป็นทั้งหมดของ Cheese is the reason ครับ ถ้าชอบฝากกดไลค์ถ้าอยากดูคลิปต่อไป ฝากกด sub ไว้ด้วยนะครับ จะได้ไม่ลืมกันสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนครับผม สวัสดีครับ บ๊ายบาย ไว้เจอคลิปหน้า บ๊ายบายจ้า